อองโชชี้หงส์ไม่ควรจะล่าโบเว่นโฟกัสเสริมเซ็นเตอร์ด่วนดีกว่าไหม เผยหงส์ถกสัญญาใหม่โกนาเต้ยังคงไร้ความคืบหน้านะ ซาโก้เขาเป็นใครอดีตกองหลังลิเวอร์พูลประกาศแขวนสตั๊ดแล้ว อาเน่รับยังคงไม่พอใจผลงานลิเวอร์พูลครองบอลเยอะแต่ว่าสร้างโอกาสได้ไม่มากมายพอ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสเตฟาน อองโชอดีตเซนเตอร์ฮาฟของลิเวอร์พูลออกมาปฏิเสธแนวความคิดของ เบน ฟรอสเตอร์อดีตผู้รักษาประตูพรีเมียร์ลีกที่ว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลควรจะคว้าตัวจอร์จโบเว่นแนวรุกตัวเก่งของเวสต์แฮมมาร่วมทีมโดยที่อดีตกองหลังชาวสวิตเซอร์แลนด์มองว่าทีมเก่าของพวกเขานั้นควรทุ่มเทความสนใจไปที่การเสริมแนวรับซะมากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้แนวรุกก็จะได้ตัว Mohamed Salah กลับมาจากเอฟคอนแล้วโบเว่นเองนั้นถือว่าเรียกว่าเป็นนักเตะที่ดีสุดของเวสต์แฮมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจากหลังจากนี้และยิงประตูได้เป็นเลข2หลักติดต่อกันมากถึง4ฤดูกาลแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ขุนค้อนกำลังดิ้นรนหนีตกชั้นทำให้มีการพูดถึงความเป็นไปได้ว่าดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้อาจจะย้ายทีมแม้ว่าจะมีสัญญายาวถึงปี 2030 ก็ตามทีก่อนหน้านี้ทางด้านของเบน ฟรอสเตอร์อดีตผู้รักษาประตูพรีเมียร์ลีกมองว่าโบเว่นเนี่ยมีศักยภาพมากพอที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้แบบสบายๆเขาเหมาะกับลิเวอร์พูลมากเลยนะคุณจะได้ฟอร์มระดับสูงจากเขาอีกประมาณ 3-4 ปีฟรอสเตอร์ได้กล่าวในพอดแคสต์อย่างไรก็ตามอองโชมองต่างออกไปโดยย้ำว่าลิเวอร์พูลแทบจะไม่เคยลงเล่นทุกนัดหรือว่าลงทุนกับนักเตะอายุปลาย 20 และก็ตำแหน่งที่จำเป็นเร่งด่วนกว่าในครั้งนี้ก็คือเซนเตอร์ฮาฟผมเห็นด้วยกับแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างยิ่งสิ่งที่ทีมต้องการมากที่สุดก็คือกองหลังตัวกลางระดับท็อปที่เข้ามาและก็เล่นได้ทันทีถ้าจะเซ็นนักเตะลักษณะนั้นคุณต้องยอมจ่ายหนักเลยก็ว่าได้เว้นแต่ว่าจะเป็นดีลยืมตัวระยะสั้นแต่โดยทั่วไปแล้วคุณต้องลงทุนสูงนะอดีตปราการหลังชาวสวิตเซอร์แลนด์ยังคงแสดงความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องเสริมเกมรุกเพิ่มเติมเพราะว่า Mohamed Salah จะกลับมาจากหลังจบแอฟริกันคัพออฟเนชั่นผมยังคงเชื่อว่าทางด้านของฝั่งซาลาห์เองนั้น จะกลับมาอย่างกระหายหลังพักไป 4-6 สัปดาห์เขาจะกลับมายิงประตูและก็ทำแอสซิสต์ได้อีกครั้งอย่างแน่นอนสำหรับโบเว่นแล้วอองโชยอมรับนะว่าเป็นนักเตะที่ดีแต่ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมกับแนวทางการเสริมทัพของลิเวอร์พูลเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากแต่ถ้าคุณจะลงทุนคุณอาจจะเลือกนักเตะที่อายุน้อยกว่ามีโอกาสพัฒนาและขายต่อในอนาคตโบเว่นอายุมากขึ้นและแม้ว่าเขาจะทำได้ดีกับเวสต์แฮมแต่คำถามคือเขาจะทำแบบเดียวกันนั้นได้ไหมกับสโมสรที่ใหญ่กว่าบนเวทีที่กดดันมากกว่าผมยังไม่แน่ใจเลยนะทางนี้เจเก้นคล็อปอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเคยออกปากชื่นชมโบเว่นอย่างมากโดยเคยเรียกเขาว่าเป็นนักเตะที่ผมชื่นชอบที่สุดคนหนึ่งเมื่อปี 2023 แต่จากมุมมองของโซโซ อองโซนั้นดูเหมือนว่าเดี๋ยวนี้จะไม่สอดคล้องกับทิศทางของหงส์แดงลิเวอร์พูลในยุคปัจจุบันในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก The Atlantic เปิดเผยว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างลิเวอร์พูลและก็อิบราฮิมา โกนาเต้ยังคงไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติม อีกทั้งพวกเขาไม่มีแผนในการเสริมทัพช่วงเดือนมกราคม เพื่อทดแทนนักเตะที่บาดเจ็บด้วยซ้ำไป ตัวแทนของโกนาเต้พูดคุยกับลิเวอร์พูลมาสักพักใหญ่แล้ว อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ยังคงไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ที่เกิดขึ้น โดยที่สัญญาของเขาจะหมดลงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ หากทั้งสองฝ่ายหาข้อตกลงไม่ได้ก็จะทำให้ดาวเตะวัย 26 ปีรายนี้สามารถจะย้ายออกทางทีมได้แบบที่ไม่มีค่าตัวเมื่อถึงซัมเมอร์ในครั้งนี้ โดยสัญญาใหม่ของโกนาเต้ที่ไม่คืบหน้ารวมไปถึงการที่เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์และก็โจโกเมสต่างก็หมดสัญญาในปี 2027 ทำให้ซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะหันไปโฟกัสกับการเสริมเซนเตอร์แบ็กนอกเหนือจากนี้เองหงส์แดงลิเวอร์พูลไม่มีแผนนะฮะที่จะทำให้ใครมาแทนเหล่านักเตะที่เรียกว่าจะพบกับอาการบาดเจ็บสำหรับตลาดซื้อขายรอบนี้ ซึ่งโจวานนี่ เบรโอนี่กองหลังดาวรุ่งพบกับอาการบาดเจ็บพักยาว เช่นเดียวกันกับอเล็กซานเดอร์อิซัก แล้วเมื่อเร็วๆนี้คอนเนอร์แบชลีย์ต้องพักยาวในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ถึงอย่างนั้นพวกเขาไม่มีแผนตามหาคนมาทดแทนอิซักกับเลโอนี่และสำหรับแบตเตอรี่ก็น่าจะเป็นแบบนั้นด้วยเช่นกัน แม้พวกเขาจะขาดแบตเตอรี่ไปแต่ก็ยังคงมีนักเตะแบบเจเรมี่ฟิมปงและก็โจโกเมสที่เล่นแก้ขัดได้ เช่นเดียวกับโดมินิค โซบ็อกสไลด์กับเคอร์ติสโจนที่เล่นวิงแบ็กขวาแทนที่ได้เหมือนกัน ส่วนในรายของ Mohamed Salah นั้นเวลานี้คาดหมายว่าเขาเองนั้นจะอยู่ทีมต่อจนจบฤดูกาล โดยพวกเขาหวังว่านักเตะจะอยู่จนครบตามสัญญาที่หมดในปี 2027 แต่หากว่ายังคงมีปัญหาคาใจกัน ก็ต้องพูดคุยถึงการแยกทางกันก่อนหน้านี้ในครั้งนี้ มามาดูซาโกอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลออกมาประกาศแขวนสตั๊ดจากการเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อช่วงค่ำวันที่ 12 มกราคม มามาดูซาโกย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2013 ในยุคของเบรนดอน โรเจอร์ อย่างไรก็ตามกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้บอกลาทีมหงส์แดงย้ายไปอยู่กับคริสตัลพาเลซเมื่อปี 2017 ด้วยสัญญายืมตัว ก่อนที่จะมีเป็นการย้ายทีมอย่างถาวรและเขาเองนั้นก็อยู่ค้าแข้งในถิ่นเซลเฮิร์ฟพาร์คจนถึงปี 2021 เลยนะ โดยหลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายไปเล่นกับฝรั่งเศสกับทางด้านของทางด้านบงเปริเย่ก่อนจะลงเล่นให้กับทางด้านของเทอร์เปดูคูไซสึสโมสรในจอร์เจียเป็นทีมสุดท้ายก่อนตัดสินใจแขวนสตั๊ดจนอายุครบ 36 ปีในช่วงเดือนหน้า โดยกันนี้อาร์เน่ สล็อตยอมรับว่ายังคงไม่พอใจกับผลงานของลิเวอร์พูลครองบอลเยอะแต่ว่าสร้างโอกาสได้ไม่มากมายพอแม้ว่าจะเก็บชัยชนะได้ก็ตามทีโดมินิค โซบอสไลยิงไกลตรงตาข่ายช่วงต้นเกมตามด้วยลูก2จากเจเรมี่ฟิมปงแต่ว่ามิดฟิลด์ชาวฮังการีนเองก็เล่นติดประมาทไปหน่อยได้บอลคืนมาก็กาจะเขี่ยไขว้หลังคืนให้กับจอร์จี้มาบาดาฟิชรีแต่บอลมันสั้นไปทำให้อดัมฟิลิปที่วิ่งมาเพรสกดดันได้บอลและก็ยิงไล่ตามมาเป็น 1-2 จากนั้นฟอเรียนเวียตก็และก็อูโกเอกิเดเก้ก็ลงสำรองช่วยกันยิงช่วงท้ายเกมให้กับลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะบาร์นลีย์จากลีกวันไปแบบไม่ยากเย็น 4-1 ทะลุผ่านเข้าไปสู่รอบ 4 FA คัพในครั้งนี้ได้ โดยหลังเกมอาร์เน่ได้กล่าวบอกว่าผมเนี่ยพอใจกับประตูที่เรายิงได้นะแต่ผมคิดว่าเกมนี้สูสีกันมากเกินไปและกินเวลานานเกินไปนำอยู่ 2-0 แล้วมาเสียประตูแบบนั้นทำให้สถานการณ์ยิ่งยากลำบากจนกระทั่งเหลือเวลาอีก 5 หรือว่า 10 นาทีสุดท้ายแล้วจังหวะพลาดอีกนิดเดียวก็อาจจะตามตีเสมอ 2-2 ได้พอใจกับประตูที่ทำได้นะแต่ว่าสร้างโอกาสได้ไม่มากมายพอจากที่เรานั้นครองบอลได้เยอะเมื่อถูกถามเกี่ยวกับการได้ให้ความสำคัญกับ FA Cup กุนซือชาวดัชระบุว่าไม่มีทางเลือกอื่นเลยผมไม่สามารถจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ 11 คนเพราะผมไม่มีทีมแบบนั้นหรือไม่ก็ต้องเลือกทีม U21 ปีหรือ U18 ปีแต่คุณจะได้เห็นได้ในวันนี้ว่าเราเองนั้นต้องให้เกียรติการแข่งขันให้เกียรติวานซีรีแม้จะมีผู้เล่นตัวจริงหลายคนพวกเขาก็ยังคงทำให้เรานั้นเล่นลำบากอยู่ดี สื่อรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำของทางด้านของฝั่งอาร์เน่ สล็อตไม่มีแผนที่จะเซ็นสัญญานักเตะใหม่เพื่อมาทดแทนบรรดาแข้งเจ็บอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักหรือคอนเนอร์แบชลีย์ในตลาดรอบนี้โดยลิเวอร์พูลกำลังเจอกับปัญหานักเตะบาดเจ็บยาวหลายรายทั้งอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าตัวเก่งค่าตัวสถิติอังกฤษที่ต้องพักยาวจนถึงช่วงเดือนมีนาคมรวมไปถึงคอนเนอร์แบชลีย์และก็โจวานนี่เรโอนี่ซึ่งต้องพักทั้งซีซั่นทำให้มีการคาดการณ์กันว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นอาจจะเสริมนักเตะหน้าใหม่เพิ่มเติมตลาดนักเตะหน้าหนาวช่วงเดือนมกราคมที่กำลังเปิดทำการอยู่ในเวลานี้ทว่าล่าสุดนั้นเดวิดเออร์สตีนผู้สื่อข่าวคนดังจาก The Atlantic ระบุว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะเซ็นสัญญานักเตะมาทดแทนอิซักหรือว่าเลโอนี่ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้และคาดกันแล้วว่าจะเป็นเช่นเดียวกันกับแบตเตอรี่ในครั้งนี้ด้วยลิเวอร์พูลเชื่อว่าแบตเตอรี่จะกลับมาทันช่วงเริ่มต้นปีซีซั่นและด้วยวิธีการทำงานของสโมสรพวกเขาเองจะไม่เซ็นสัญญานักเตะถาวรในช่วงเวลาดังกล่าวทั้งนี้มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นจะโฟกัสผู้เล่นหน้าใหม่ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟในงานช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าเนื่องจากความไม่แน่นอนเรื่องของอนาคตของอิบราฮิมา โกนาเต้ซึ่งก็จะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ